สวัสดีครับ กล้องที่อยู่ข้างหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นกล้อง Wi-Fi รุ่น WIoT 1022F นะครับผมซึ่งในปีที่แล้วนะผมได้มีทำคลิปวิธีการใช้งานไปนะครับ ซึ่งตอนนั้นเฟิร์มแวร์ของกล้องนะครับ ยังสามารถที่จะเปิดใช้งาน PIR ตัว alarm ได้นะครับเป็น alarm ที่เป็น alarm light นะครับ ก็คือว่าถ้ามีคนเดินผ่านนะครับ ตัวกล้องเนี่ยมันจะเปิดไฟอัตโนมัตินะครับในตอนคืนนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยที่เป็นปี 2022 เนี่ยนะครับก็จะไม่มีฟังก์ชันตรงนั้นนะครับ แต่เราสามารถที่จะทำให้มันเปิดไฟในตอนกลางคืนได้นะครับ หรือว่ากลางวันก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นวิธีการผูกเงื่อนไขนะครับ หรือว่าเป็นการตั้งค่าชาญฉลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับว่าทำแบบไหนนะครับ ในส่วนของวิธีการตั้งค่านะครับ เราก็ไม่ต้องเข้าไปที่ตัวกล้องนะครับ เรามาที่หน้าแอปตรงนี้นะครับ เรามาที่หัวข้อ Smart นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้เราก็จะกดบวกด้านบนขวามือนะครับ ผมหรือว่าสร้างการทำงานตรงนี้ก็ได้นะครับ เราเลือกเป็นเมื่อสถานะอุปกรณ์เปลี่ยนไปนะครับ เลือกเป็นตัวเขียวๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกกล้องของเรานะครับ ตัว 1022F นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือก motion detect นะครับ ติ๊กเลยครับผมนะฮะติ๊กแบบนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะบอกว่าถ้า 1022F มีการ motion detect หรือมีการตรวจจับได้นะครับ เราก็มาดำเนินการนะครับ ด้านล่างก็กดบวกนะครับ แล้วก็เลือกเป็นเรียกใช้อุปกรณ์นะครับ ก็เลือกตัวมันเองนั่นแหละครับผมเลือกตัวมันเองนะครับ จากนั้นมันจะเป็นในของ light switch แล้วเห็นไหมเราก็เลือกเป็น light switch แล้วก็เลือกเป็น on ครับผมนะครับ ก็คือเมื่อมี motion แล้วก็ให้ไฟมันเปิดนะครับ ตอนนี้ให้ไฟมันเปิดแล้ว แล้วเราก็ต้องการให้มันดับเองด้วยนะครับ เราก็กดบวกขึ้นมาตรงนี้อีกนะครับ ถ้าเราบันทึกแค่เนี้ยนะครับ ถ้าเปิดไฟเปิดปุ๊บก็เปิดยาวเลยนะครับ เราก็ต้องไปปิดเปิดที่ตัวแอปอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ทีนี้นะครับเราจะตั้ง delay มันครับผมก็มาที่ดำเนินการเหมือนเดิมนะครับ กดบวกขึ้นมา แล้วก็เลือกในส่วนของ delay นะครับ เราก็เอาจะ1นาทีก็ได้ครับ แล้วค่อยสั่งให้มันดับนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองตั้งเป็นสักประมาณสัก6วิแล้วกันฮะ6วินะฮะ6วินาทีกดถัดไปนะครับ เมื่อไฟเปิด 6 วินาทีนะครับ เราก็เลือกอีกครับผมนะฮะเรียกใช้อุปกรณ์นะครับ แล้วก็เลือกเป็นตัวมันเองนะครับ แล้วก็เลือก light switch ทีนี้เลือกเป็นปิดนะครับ จากนั้นกดบันทึกครับผม แล้วกดถัดไปนะครับ ทีนี้นะครับก็มาดูเงื่อนไขของเรามีอะไรบ้างนะครับ ก็คือเมื่อกล้องตรวจจับนะครับ ไฟเปิดเสร็จปุ๊บ เปิดอยู่ประมาณ 6 วินาทีนะครับ แล้วก็ดับนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นกดบันทึกนะครับ กดใช่ครับผม ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าสวิตช์ตัวนี้เปิดอยู่เงื่อนไขนี้พร้อมทำงานแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าถ้ามีการเคลื่อนไหวนะครับ มันจะมีการเปิดไฟให้หรือเปล่านะครับ แต่เบื้องต้นนะครับให้เรามาดูที่กล้องก่อนนะครับ ตัวกล้องเนี่ยเราก็ต้องมาเปิด motion มันด้วยนะครับ เราก็เข้ามาดูกล้องนะครับ มาที่จุด3จุดด้านบนขวามือนะครับ แล้วก็มาในส่วนของสวิตช์ ตั้งค่าแจ้งเตือนการตรวจจับนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็มาเปิดตรงนี้ไว้นะครับ ส่วนความ ระดับตรงนี้นะครับ ก็เลือกเป็นกลางไว้ก็ได้นะครับผม จะสูงก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือจะสูงก็ความ sensitive มันก็จะสูงครับ เช่นแบบ ต้นไม้ไหวมันก็อาจจะตรวจจับนะครับ ผมก็เลือกไว้ประมาณกลางก็ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะว่าไฟมันจะเปิดหรือเปล่านะครับ มาดูนะฮะเดี๋ยวผมจะเอามือไปปัดๆนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ไฟติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ จะติดอยู่ประมาณ6วินาทีนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะดับไปเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการผูกเงื่อนไขนะครับ เราก็สามารถที่จะไปตั้งได้นะครับ ก็เข้าไปที่หัวข้อเดิมได้เลยนะครับ ถ้าเราจะต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เข้ามาที่ smart นะครับ แล้วก็มากดที่ตรงนี้นะครับ ตรงลูกศรที่ชี้ไปทางขวานะครับ เราก็จะมาแก้ไขได้นะครับ ก็มากดตรง delay ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกให้มันนานขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะครับ แต่ในส่วนของการเปิดไฟที่ตัวกล้องเลยนะครับ มันก็จะมีในส่วนของเราเข้ามาหน้ากล้องแบบนี้นะครับ แล้วก็กดที่บั้งด้านขวามือล่างตรงนี้นะครับกดขึ้นมามันจะมีฟีเจอร์นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ light ตรงนี้นะครับ เรามาที่ light นะครับ ก็ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเปิดไฟตรงเนี้ยปุ๊บ มันก็จะเปิดยาวเลยนะครับ ก็จะเปิดทั้งคืนเลยนะครับ ถ้าเรามาปิดเปิดเองนะครับ ส่วนในตัว timer เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะมาตั้งเวลาได้นะครับ สมมุติว่า วันทุกวันเลยเนี่ยครับ อย่างเช่นวันพุธแล้วกันนะครับอันนี้เราก็ติ๊กได้นะครับจะเอาถ้าจะเอาทุกวันนะครับเราเอาวันเสาร์เงี้ยนะครับ ก็ให้เลือกเวลานะครับ สมมตินะครับ อันเนี้ย3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มสัก3 ทุ่ม3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มแบบเนี้ยนะครับ ให้มันเปิดไฟนะครับแล้วก็เลือกเป็น Open แบบนี้ไว้นะครับ ถ้าเราจะมาแจ้งเตือนด้วยก็ควรจะเปิดไว้นะครับ เนี่ยเปิด3 ทุ่มนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มา add อีกนะครับ ก็อาจจะให้มันปิดตอนเช้านะครับ อาจจะเป็น AM นะครับ ก็ ปิดซะ ตี 5อะไรแบบนี้นะครับตี 5:59นะครับ ก็เกือบ6 โมงพอดีนะครับ ในวันเสาร์นะครับให้มันแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็เลือกสวิตช์ตรงนี้เป็น close นะครับ เลือกสวิตช์ตรงนี้เป็น close แล้วก็กด confirm นะครับ ทีนี้มันก็จะต้องทำงานนะครับ แต่มันอาจจะ delay นิดนึงนะครับ มันอาจจะไม่ใช่ว่าทุ่ม3 ทุ่มแล้วเปิดเลยนะมันอาจจะ delay ไปประมาณสัก 10 วิ 20 วินะครับผมอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเน็ตด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างนี้คือตั้งเวลาปิดเปิดเองนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ตั้งเวลานะครับ เราก็มาปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ ใช้งานไฟในปี 2022 นะครับ ของเจ้าตัวWIoT 1022F ตัวนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำเบื้องต้นเพียงประมาณเท่านี้นะครับผมอันนี้ก็หากมีปัญหาสงสัยก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าจะทักกันเข้ามาที่ไลน์แอดก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นที่ติดต่อไว้นะครับตอนนี้ช่างดนคนซื่อก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ